ว มันโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่เป็นโรคหนึ่งของโรคข้ออักเสบทั้งหลาย
ครับ
เป็น arthritis ถ้าโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์เราจะเรียก rheumatoid arthritis
อือหือ
นะฮะ
อืม
ฉะนั้นโรคข้ออักเสบนี่มีหลายอย่าง แต่ข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
เป็นโรคหนึ่งของโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะที่เราเรียก autoimmune disease
อ่าฮะ
นั่นก็คือภูมิตัวเองเนี่ยโดยปกติที่เราบอกว่า มีหน้าที่ที่จะปกป้องร่างกาย
ครับ
ทำลายสิ่งแปลกปลอม
อืม
ที่เข้ามาสู่ร่างกาย
ครับ
แต่เผอิญ ในโรครูมาตอยด์ arthritis เนี่ยภูมิตัวเองเนี่ยเกิดจดจำตัวเองไม่ได้
อืม
โดยปกติเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาจะจดจำได้ว่าสิ่งไหนคือตัวเอง สิ่งไหนคือไม่ใช่ตัวเอง
อ่ะอันไหนเชื้อโรค
ค่ะ
อันไหนคือเซลล์ของร่างกายที่ดีอ่าฮะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ทำลายตัวเองถูกไหมอ่าฮะแต่ว่าโรคนี้ก็จะคล้ายๆโรค
ครับ
SLE หรือโรคลูปัส คือจำตัวเองไม่ได้
ก็ทำลายไปเลย
ก็ทำลายไปเลย แต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่ามันจะไปทำลายที่ไหน อวัยวะไหน
อ๋อ
ถ้าเป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์มันก็ไปที่ข้อ
ครับ
มันก็ไปทำลายข้อ
อย่าง SLE เป็นโรคแพ้ภูมิ
SLE แพ้ภูมิชนิดหนึ่ง ส่วนใหญ่จะไปที่ไต แต่ก็มีโอกาสที่ไปที่อื่นได้ เช่นผิวหนัง
อือหือ
หรืออวัยวะอื่น
ข้อก็เป็นได้
ข้อก็เป็นได้ ใครที่เป็น SLE ก็จะมีอาการปวดข้อเหมือนกัน
มีโรคอื่นอีกไหมครับอาจารย์ที่อยู่เป็นโรคกลุ่มของโรคแพ้ภูมิ
มีเยอะค่ะ เช่นสะเก็ดเงินก็เป็นโรคแพ้ภูมิ ไทรอยด์เป็นพิษก็แพ้ภูมิ เบาหวานชนิดที่หนึ่งก็แพ้ภูมิ
อืม โอ
มีอีกหลายโรคค่ะที่แพ้ภูมิตัวเองค่ะ
้ โอ้มีหลายกลุ่มโรคนี้นะฮะถ้างั้นเอาเฉพาะอาการของโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ก่อน
รูมาตอยด์
อาการเป็นยังไงครับ
อาการส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะมีอาการปวดข้อ แล้วก็มีถ้ามีอาการเยอะขึ้นในขณะที่มีการอักเสบก็จะมีอาการบวม
อือหือ
นะคะ แล้วก็มีอาการแดงขึ้นมานะ
ข้อที่จะไปปวดส่วนใหญ่จะเริ่มจากไหนฮะ
ก็จะปวดจากข้อนิ้วมือนิ้วเท้าก่อนนะนอกจากแดงแล้วมันจะอุ่นๆด้วยนะคะ
คือข้อเล็กๆอ๋อเหรอฮะ
เขาบอกร้อนแดงแล้วก็กดเจ็บ
คือแค่แตะก็เจ็บ
ก็แตะก็เจ็บคือปกติถ้าเรากดอย่างนี้ไม่เจ็บนะฮะแต่ถ้า
ครับ
ขณะที่มันอักเสบกดลงไปจะเจ็บ แล้วมันก็จะบวมแดงด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็เวลาเป็นเนี่ยจะเป็นสองข้างเท่ากัน
อืม คือพอเป็นนิ้วชี้ข้างหนึ่ง
ก็เป็นนิ้วชี้อีกข้างหนึ่ง
เป็นนิ้วชี้ข้างหนึ่งก็ตำแหน่งจะคล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ ถ้าปวดเข่าข้างหนึ่งก็จะปวดเข่าอีกข้างหนึ่ง
โอ
คือมันจะเป็นแบบที่เราเรียกว่า
้
symmetry
ครับ
ก็คือเท่ากันเป็นสองข้างเลย
เท่ากัน โอ้โหทำไมร่างกายเราฉลาดขนาดนี้
นั่นน่ะสิฮะ
เออก็คือมันก็จะปวดตามข้อ
ค่ะ
แล้วมันจะลุกลามไปไหมฮะ
มีโอกาสลุกลามค่ะ คือโรครูมาตอยด์นี่มันจะมีอยู่ เป็นสองแบบแบบหนึ่งนี่อาจจะการดำเนินโรคเร็ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการก็จะเสื่อมเร็วข้อก็จะเสื่อมไปเร็วแต่บางคนเนี่ยจะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเป็นโรครูมาตอยด์อยู่มันจะค่อยเป็นค่อยไป
คือไม่เจ็บไม่ปวด
ไม่เจ็บไม่ปวดกว่าจะมารู้อีกทีหนึ่งมันก็ใช้เวลาเป็น10 ปีก็มี20 ปีก็มีแล้วแต่
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าใครที่เป็นโรครูมาตอยด์แบบไม่รู้ตัว
มีค่ะ
มันจะมีผลทำให้ข้อเหล่านั้นเสื่อม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นรูมาตอยด์เนี่ยการอักเสบของมันเนี่ยนะคะมันจะทำลายข้อโรครูมาตอยด์มีลักษณะ
อือฮึ
เด่นอย่างอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะมีการเจริญงอกงามของเนื้อเยื่อบริเวณข้อที่อักเสบอย่างรวดเร็ว
ครับ
และการเจริญงอกงามของเนื้อเยื่อที่อักเสบอย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะไปทำลายบริเวณข้อและทำให้ข้อบิดหงิกงอ มันจะเห็นว่าคนเป็นโรครูมาตอยด์เนี่ยท้ายที่สุดแม้กระทั่งจับแก้วน้ำเขาก็จับไม่ได้ถ้าอาการของโรคลุกลาม
อ๋อเพราะว่า
มันจะหลุดมือเลยครับ
ร่างกายเราเนี่ยโครงกระดูกเนี่ยมันจะต้องยึดต่อกันเป็นข้อเป็นข้ออย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะแต่พอข้อมันเสื่อมไปแล้ว
พอเวลา มันก็จะบิดรูป
มันจะผิดรูปไปเลย
โอ้ อ๋อแล้วมันเกิดจากเชื้อโรคไหมฮะ หรือมันเกิดจากอะไรฮะ
มี สาเหตุจริงๆเรายังไม่ทราบนะคะแต่เราพบว่าเชื้อไวรัสบางอย่างเนี่ยนะคะ
ครับ
อันนี้มีการ คาดกันว่าไวรัสบางอย่างก็อาจจะก่อให้เกิดโรคนี้ก็ได้ เพราะว่า
ไวรัสบางอย่าง
เมื่อเขา ตรวจหรือเจาะน้ำไขข้อออกมาดูเขาอาจจะพบเชื้อไวรัสอันนี้แต่ว่าการยืนยันมันไม่ได้แน่นอนสาเหตุจริงๆของรูมาตอยด์อาร์ไทรติสเนี่ยเราไม่ทราบนะคะ
ครับ อืม
เป็นกรรมพันธุ์ก็ได้
อืม
ไม่เป็นก็ได้
เด็กไม่เป็นเป็นตอนโตก็ได้
คน เป็นตอนโตก็ได้ถ้าเป็นตอนเด็กเราก็จะเรียกเป็น juvenile rheumatoid arthritis
อ๋อ
นะฮะซึ่งมีค่ะที่เป็นตั้งแต่เด็ก
ครับ
ก็มี
อือฮึ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าบางโรคเนี่ย บางคนเนี่ยเป็นโดยไม่รู้ตัวไปช้าๆแต่บางคนไปเร็วนะคะเพราะว่าเคยมีประวัติของนักกีฬา
อืม ครับ
นะคะนักกีฬาที่ว่าภายในปีเดียวเนี่ยต้องนั่งเก้าอี้เข็นเลยเดินไม่ได้
อุ้ย จากนักกีฬาแข็งแรงแข็งแรง
แสดงว่า ค่ะการดำเนินของโรคเร็วมาก
ก็คือโครงสร้างมันเสีย
ค่ะก็คือมันเสื่อมไปแล้วค่ะมันนำโรคตัวนี้ไม่ได้ทำให้ตายเร็วนะคะ
กระดูกมันผิดรูปไปเลย ครับ
โรครูมาตอยด์อาร์ไทรติสไม่ได้ทำให้เสียชีวิตเร็วมีชีวิตอยู่ได้นานแต่ทำให้เกิดการพิการได้
อืม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นรูมาตอยด์อย่างเช่นบางคนปวดนี่อาจจะคิดว่าปวดกล้ามเนื้อเมื่อยหรือเกิดจากการกระแทก
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าการปวดมันไม่ได้ปวดที่ข้ออย่างเดียวบางทีมันมีที่กล้ามเนื้อด้วยก็ได้ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใช่ไหมคะ
ครับ อืมก็ทานยาแก้ปวด
ค่ะก็ทานยาแก้ปวดไปแต่ว่าอย่าลืมว่ายาแก้ปวดที่ใช้เนี่ยมันไม่ได้ไปหยุดยั้งการดำเนินของโรค
อ่าฮะ
มันไปรักษาเฉพาะอาการปวด
บรรเทาอาการปวดเฉยๆอ่าแล้วจะรู้ได้ยังไงอะครับ
บรรเทาอาการปวดเท่านั้นค่ะ ก็วิธีที่จะรู้ได้ก็คือว่าต้องไปตรวจเลือด
อ๋อ
ค่ะคือใน คนที่เป็นรูมาตอยด์เนี่ยมันจะมี การสร้าง ตัวภูมิต้านทานเนี่ยขึ้นมาตัวหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นที่เราเรียกเป็นแอนติบอดี
อืม
ซึ่งแอนติบอดีของในโรครูมาตอยด์ arthritis เนี่ยเราจะเรียกว่า rheumatoid factor
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเจาะเลือดตรวจ rheumatoid factor
อืม
แต่ ตัวนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นรูมาตอยด์ 100% เราจะทราบผลประมาณสัก
ครับ
70-80% ของคนที่เป็นรูมาตอยด์เนี่ย มี rheumatoid factor เพิ่มขึ้นแต่โรคอื่นก็อาจจะมี
อื ม
rheumatoid factor เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ผสมกันไปด้วย
มันไม่ได้บอกถึงว่าเป็นโรครูมาตอยด์จริงๆเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีสิ่งประกอบอื่นๆช่วยมาบอกเช่นการตกตะกอนของเม็ดเลือดแดงที่เราเรียก
อ๋อ
erythrocyte sedimentation rate
อ๋อ ครับ
หรือการ เอ็กซเรย์ดูข้อหรืออะไรพวกนี้ต้องใช้สิ่งประกอบหลายๆอย่างประกอบกันหมอ
ในการวินิจฉัย
ในการวินิจฉัย
เพราะว่าผมเห็นอาการแล้วคล้ายๆน่าจะเป็นเหมือนกับอย่างเกาต์ก็เป็นได้
เกาต์นี่เป็นการอักเสบเมื่อมีการตกตะกอนของ uric acid ซึ่งมันก็เป็นโรคข้ออักเสบเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืม เหมือนกันอีกอย่างหนึ่ง
มันก็เป็นการอักเสบอย่างหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่รูมาตอยด์
ไม่ใช่รูมาตอยด์เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาก็คือจะต้องรักษาด้วยการทำอะไรบ้างฮะกินยามันก็แก้
ค่ะ ขึ้นต้นที่อาการไม่รุนแรงหมอก็จะให้ยาแก้อักเสบ
ครับ
ที่กินไปแล้วก็จะตามมาด้วยโรคกระเพาะและโรคไต
อ๋อ
นะฮะซึ่งอันนี้ตามมาแน่ๆ
ครับ
ถ้าอาการรุนแรงขึ้นระดับอีกระดับหนึ่งหมอจะใช้ยาในระดับที่สอง
อืม
ซึ่งเป็นยาที่ไป ชะลอหรือไปหยุดยั้งการดำเนินของโรค
ครับ
ยาพวกนี้ก็จะมีหลายตัวเหมือนกันนะฮะเช่นยาต้านมาลาเรีย เอามาใช้ได้
อ๋อเอาผลข้างเคียงของมัน
นะ พวกสารประกอบทอง
อือฮึ
นะฮะซึ่งตอนนี้ทองแพงมากเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกพวกหนึ่งก็จะเป็นยาที่ใช้รักษามะเร็งพวกเมโทเทรกเซตก็เอามาใช้รักษาพวกนี้จะหยุดยั้งการดำเนินของโรคได้ระยะหนึ่ง
ได้ระยะหนึ่ง
ค่ะก็คือว่าถ้าเราหยุดกินเมื่อไหร่มันก็ดำเนินต่อไป
ก็มันก็เป็น
โรคก็เดินต่อ
มันก็เป็นที่ปลาย
ใช่คือมันจะไปหยุดยั้งเอาตรงนั้นนะฮะ
อ่า
ถ้าควบคุมอาการเจ็บปวดอาการบวมไม่ได้จริงๆ
ครับ
หมออาจจะต้องให้สเตียรอยด์
แก้
แต่สเตียรอยด์เนี่ยก็ไม่หยุดยั้งการดำเนินของโรคคือโรคที่
ก็ยังเป็นอยู่
นั่นก็ยังเป็นอยู่ดำเนินต่อไปเพียงแต่ว่าอาการจะไม่มีแล้วก็ตามมาด้วยฤทธิ์ข้างเคียงหลายอย่างเช่นเดี๋ยวเบาหวานตามมาเดี๋ยวความดันสูงตามมาเดี๋ยวต้อกระจกตามมาเยอะแยะไปหมด
อืม อืม อืม
ทีนี้ก็จะมียารุ่นใหม่ที่เราเรียกว่าเป็นยาชีวภาพ
ครับ
ยาชีวภาพนี่จะออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบภูมิคุ้มกันเลย
ยาชีวภาพ
ค่ะ
มันคืออะไรฮะอาจารย์
มันก็ สร้างมาจาก ตัวที่ เป็นตัวของภูมิคุ้มกันนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยที่เราเรียกแอนติบอดีเนี่ยนะคะ
นะครับ
เราก็เอามาจากหนูมั่งหรือเอามาจากเม็ดเลือดขาวของคนบ้าง
อืม
แล้วก็มาใส่ตัวอะไรบางอย่างเข้าไปนะที่มันจะไปทำลายหรือไปสลายหรือไป neutralize คือทำให้หมดฤทธิ์เนี่ยนะคะ
อืม
ของสารที่หลั่งออกมาในระบบภูมิคุ้มกัน เพราะฉะนั้น
ใช่วิธีรักษาที่ถูกไหมฮะ
ค่ะ มันก็เป็นวิธีที่ตรงกว่าที่ใช้
ยา
ยาที่กล่าวมาทั้ง3อันนี้
อ๋อฮะ
นั่นก็คือมันก็จะไปหยุดไม่ให้ก่อให้เกิดโรคคือการดำเนินของโรคก็จะไม่มี
อือฮึ
แต่ว่ายาพวกนี้ ตอนนี้เรามีอยู่2ชนิดก็คืออันหนึ่งก็จะไปต่อต้าน interleukin 1 beta
อือฮึ
นะอีกตัวหนึ่งก็ไปต่อต้าน TNF alpha ที่เราคุยกันบ่อยๆเนี่ยฮะ
ครับ อ่าฮะ
ทีนี้2ตัวเนี่ยในระบบภูมิคุ้มกันน่ะมันเป็นตัวที่ ไปกระตุ้นให้เกิดการต่อต้านเชื้อโรคถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการใช้ยาพวกนี้เนี่ยฤทธิ์ข้างเคียงมันก็สูงนั่นคือเราจะติดเชื้อได้ง่าย
อืม ก็เหมือนกับการทำคีโม
คล้ายๆอย่างนั้นนะคะเพราะมันไปกดภูมิคุ้มกัน
หลักการคล้ายๆกัน อ๋อฮะ
หลักการคล้ายๆกัน
อืมอืมเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ใช่หนทางที่ดีที่สุด
นะคะ มันก็ไม่ใช่หนทางที่ดีที่สุดแต่ว่าตอนนั้นเราคือระยะนี้ถ้าจะพูดไปก็คือเรายังไม่มีอย่างอื่นที่ดีกว่านี้แล้วยาพวกนี้แพงมากๆนะ
อืม โอ้ ยังมูลค่าสูงนั่นเอง
มูลค่าสูงมาก
อ้าวถ้าอย่างนั้นพูดถึง ข้ออักเสบรูมาตอยด์ที่มาคือมันเป็นการแพ้ภูมิตัวเอง
ใช่ค่ะ
คราวนี้เราจะทำยังไงให้เราไม่แพ้ภูมิตัวเองล่ะฮะ
ก็
ถ้าผมจะรักษาแบบที่ต้นตอเลย
ค่ะ ถ้าเราบอกว่าเราแพ้ภูมิตัวเองก็คือภูมิเราเพี้ยนไปถูกไหมฮะ
อือฮึ
ปกติภูมิต้านทานเหมือนทหารถูกไหม
ครับ
ทำหน้าที่ปกป้องร่างกาย
อ่าแต่วันหนึ่งมันจ
แต่วันหนึ่งมันจำไม่ได้แล้วว่านี่มิตรหรือศัตรูนี่เพื่อนเรานะนี่เซลล์ในร่างกายนะมันจำไม่ได้
ำนี่เพื่อนเรา อ่า อ่าฮะ ครับ
แล้วมันก็ไปทำลายใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือจริงๆการใช้ยาตัวหนึ่งที่เรากำลังหาอยู่ขณะนี้ก็คือ immunomodulator
อืม
ตัวที่ไปปรับเปลี่ยนให้ภูมิคุ้มกันกลับสู่ปกติ
กลับสู่สมดุลของมัน
มันยังหาไม่ได้จริงๆมันยังเป็นยาเฉพาะที่ไปกดอยู่
ยังไม่มี อ๋อฮะ
ไปกดภูมิคุ้มกันและทำให้เราติดเชื้อง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราจะหาได้ก็คือหาอะไรก็ได้
ครับ อืม
ที่มันสามารถปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันให้อยู่ในสภาวะสมดุล
อืม
มันก็จะลดอาการต่างๆไปได้
อืมก็คืองาน
แล้วเราก็ไม่ทราบว่าสักวันหนึ่งมันจะหายไหม
อืม ก็ต้องลองอันนี้ก็ต้องลองนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยในงานวิจัยของ
ก็ต้องลอง ใช่ฮะ
Operation BIM เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปปรับ
ค่ะ ค่ะ
balance หรือว่าสมดุลตรงนี้ได้
ค่ะคือจากผลงานวิจัยที่ทางเราได้ทำมาเนี่ยนะคะร่วมกับศาสตราจารย์ดร.วัชระกสินเลิกเนี่ย
ครับ ครับ
เราพบว่า มันจะไปปรับตัวที่สูงให้ลดต่ำตัวที่ต่ำอยู่ให้ขึ้นมาอยู่ในสภาวะสมดุลได้
อืม
ถ้าร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันที่อยู่ในสภาวะสมดุล
ครับ
มันก็จะเป็นระบบที่ dynamic คือสามารถปรับตัวเองไปตามสภาวะแวดล้อมได้
หลักการจะคล้ายๆกับ immunomodulator
Modulator ใช่ค่ะ
อ่าฮะซึ่งมันจะทำความรู้จัก
ค่ะ
ให้กับเซลล์เนี้ยรู้จัก
ใช่ค่ะมันก็จะรู้จักว่านี่ของฉันนะอย่าไปทำลาย
อ่า ฮะ ครับ
อันนี้สิ่งแปลกปลอมนะมีหน้าที่ที่จะต้องไปจัดการ
อืม อือฮึเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันรู้จักกันแล้วมันก็จะไม่ทำร้ายไม่ต่อต้านกัน
ใช่ค่ะ
อาการเหล่านั้นก็จะดีขึ้น
ก็จะดีขึ้น
โอ้ อาจารย์นี่เราจะเรียกเป็นยาไหมฮะ
คือของเราไม่เป็นยา
<laughs>
เพราะว่ายาส่วนใหญ่จะไปออกฤทธิ์โดยตรงต่อโรคนะแต่
อือฮึ
ผลิตภัณฑ์บิมที่เรามีงานวิจัยอยู่เนี่ยไม่ได้ไปออกฤทธิ์โดยตรงต่อโรคเลย
ครับ
แต่มันไปทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นด้วยระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุล
พูดง่ายๆก็คือร่างกายเราปรับสมดุลของเราเอง
ปรับสมดุลเองร่างกายทำหน้าที่ป้องกันตัวเอง
อืม
ด้วยตัวเอง
แต่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเข้าไปเหมือนกระตุ้น
ใช่ค่ะ
ให้เขารู้จักที่จะปรับ
ใช่ค่ะ
balance ของเขาเอง
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องใช้เวลาด้วย
ต้องใช้เวลาค่ะจะไม่เกิดทันที
มันไม่ใช่ ปุ๊บปั๊บหายปวดปุ๊บปั๊บ
ไม่มี
หายดี
ค่ะ
ต้อง
ซึ่งในระยะแรกเนี่ยจะเห็นว่าบางคนทานเข้าไปแล้วอาจจะมีอาการเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ครับ
อันนี้ไม่ต้องแปลกใจเพราะการปรับเปลี่ยนระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันในระยะแรกๆมันต้องมีอะไรที่ยังไงอะทำให้เรารู้สึกหน่อยหนึ่ง
อือฮึ ครับ
นะคะ
คือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นกลไกทางธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ที่เราได้เข้าไปทดลองในห้องวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็เอากระบวนการเหล่านั้นเนี่ยออกมาใช้ได้
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งในสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันไม่ได้มีปรากฏเป็นสูตรยาใดๆนะครับคงต้องใช้เวลาและอย่างที่บอกคือการรักษามันจะเป็น
ค่ะ ไม่มีค่ะ ค่ะ
สามารถหายไปเลยไหมฮะ
หายไปเลยนี่ไม่รับประกันนะคะ
ครับ
แต่อย่างน้อยถ้าระบบภูมิคุ้มกันของเราอยู่ในสภาวะสมดุล
อืม
ร่างกายก็สามารถจัดการกับสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคอะไรต่างๆ
อือฮึ
ได้หมดแม้กระทั่งโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
ถ้า บิมไปปรับให้ระดับภูมิคุ้มกันให้รู้จักว่าตอนนี้ตัวเองจะต้องทำยังไงจะต้องมีตัวไหนเยอะตัวไหนน้อย
อืม ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเราเป็นปกติสุขอยู่แล้ว
ง่ายๆก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรง
ใช่ค่ะ
โดยองค์รวม
ใช่ค่ะ
ไอ้โรคอื่นๆที่จะตามมาอีกก็จะไม่เข้ามาด้วย
ก็จะไม่เข้ามา แล้วก็อย่างที่บอกว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ไป แล้วก็ถ้าอาการดีขึ้นลดลงได้
อืม
หรือหยุดไปพักหนึ่ง
อือฮึ
เมื่อมีอาการเกิดขึ้นมาก็เริ่มต้นใหม่ได้
จะทานในปริมาณมากก็ไม่โอเวอร์โดส
ค่ะ ไม่โอเวอร์โดสเพราะมันคืออาหาร
อ่าฮะถึงเวลาร่างกายมันก็จะมีการขับ
นะคะ ใช่ค่ะ
นะครับขับถ่ายออกไป
มัน ก็เหมือนเราทานอาหารนะคะ
ครับ
ทานบัวบกฝรั่งถั่วเหลืองมังคุดงาดำ
มังคุด อืมซึ่งทั้งหมดนี้เราสกัดเอาเฉพาะหัวอาหารที่ออกมานั่นเอง
นะ
วันนี้เราได้ความรู้อย่างยิ่งนะครับในเรื่องของข้ออักเสบรูมาตอยด์นะครับก็คงต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการที่ทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรง
ค่ะ
มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลสุดท้ายแล้วร่างกายเรารักษาตัวเราเองครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ